สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีครัับ
บ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ได้นึ่งไก่สู่เด็กน้อยกินค่ะนึ่งไก่บ้านเนาะค่ะ
เนี่ยก่อน
ซื้อมาสองโตเลยซื้อมาหนึ่งแล้วก็หนอน
ครับแบบนี้ มันแน่นเกินไป
ดักแด้ค่ะ แล้วก็ตำถั่ว
ไม่เหยียบออกจากข้างๆ
ตำทั่วปี
พอ
มาเด้อค่ะ
มันจะเหยียบออก
มาครับ
ตำถั่ว
อย่างนั้น
แซ่บๆนำกันครับวันนี้
ปี ข้าวเหนียวเหนียว อ่ะเฟรม
ลุยเลยป่ะ
ผมครับ
ลุยเลย
อร่อยอร่อยนะครับ
อร่อย
โอ้เจ้าถิ่นมาแล้ว
ได้กลิ่นรีบมา
กองใส่กระดูกไก่
มาแล้วฉีกกินคือจังหนังจีน
ห่วยเป็นตะถืกศอกแท้ล่ะ
<laughs>
บัวมาก
เปื่อยบ่
ครับ บัวมากครับ
อร่อย
อร่อยเนาะ
แล้วตัวใหญ่สุดนี่เนี่ย
<laughs> เขากินดักแด้เขาชอบดักแด้เหรอ
ชอบ
ยุ่งจนแก้เบิด
เนี่ยตัวใหญ่
เขาก็เอาไก่ไหม
บ้างครับมีชิจูไหมครับ
ผมครับดึงทิชชู่มาให้พ่อแล้ว
เอามาหมดเลยลูก
ขอบคุณค่ะ
พ่อเป็นภาษาไม่ใช่เหรอ
อ๋อครับ
<laughs> อร่อยมาก
เฟรมมันที่ถือเขาเอาใส่นี่
อ๋อใช่ครับ
มึงค่ะเอาแบบเป็นน่องแบบนี้เลย
แบบน่องใหญ่ๆ อร่อยมากไหมอร่อยไหม
อร่อย
<laughs> ไก่ไม่เอาเหรอ
ถ้าเกิดอะไรเลยคนจะกินหน้ารีบมาเลย
เขาก็ชอบหนอน
อร่อยไหม เดี๋ยวพ่อคนนะ อืบ
ชิมได้เลย
นี่เลย นิดนึง
ใจเอาหมดละ
<laughs>
<laughs>
ไม่หมดครับไม่หมด
อร่อย
เนื้อเพิ่นมัก
อร่อยจนโฟกัสไม่อยากให้หมดเลยเหรอ
อือฮึ
อืม
เกือบแรม
อ่ะเราอยู่เข้ามาอีก ไม่ใช่มันยงข้าวไม่ใช่โฟกัสมันแน่น
โอ้ยจะตกแล้ว ทำไมพี่เพื่อนไม่เอาของไปอีกแล้ว
ให้แบบงานมันอัดแน่นอ่ะ เยอะ
เอาเขาเถอะไม่รู้
ทำดีทำดี
มาให้แบบนั้นค่ะ
ก็อยากกินดักแด้อะ
เราก็อยู่อย่างนี้เนาะ เราไปทำงานโฟกัสก็ได้กินแหละ ตับชิ้นใหญ่ๆของโฟกัสเนี่ย
เผ็ดเกินไป
อะไรนะ
มันเผ็ดเกินไป
เหรอ
กินข้าวกินข้าว
นี่เพื่อนทำอย่างเงี้ย
เรากินตับแล้วไง <laughs> เฮ้ยน้องไม่กินตับอ่ะ
น้องอยากกินแต่ดักแด้
อ่ะฮะ
อืม
กินรสมักหยังก็กิน
อืม
ครับ
ชอบอะไรก็กินโนด
ถ้าเกิดอะไรน่ากินจะเรียบ
อืม
ไม่หมด แต่ก็จะลุยอีก
เลี้ยงหนากระดานเลยมึง
ฟังกูบอลเขาแถว
พ่อเอาผักอะไรมาให้หน่อย
เอาผักให้ลูก
อืมอืม อืม
หรอวะ
คุยถึกบกอก
ทำไม
ไม่หรอมาพี่
วางไว้นี่ใช่ไหม
วางไว้ตรงนี้เหรอเนี่ย ของมันกลางอ่ะ มันไม่น่าขายาว เดือ
สูงไง
พี่เฟรมไม่น่าเกิดมาขาสูงเลยเหรอ
พี่น่าจะเกิดที่หลังโฟกัสนะ
มันที่สูงก็พอแล้วป่ะเนี่ย
ก็เกิดที่หลังไงอย่างกันก็โตเหมือนกับพี่เฟรมเลยก็มาโชว์แบบนี้แล้ว
อืม
นะแต่ว่าจะเป็นกันค่ะ
หนึ่งไก่แซ่บแซ่บ
แต่อันนี้อร่อย
เผื่อเรากิน ถ้าไว้ก็กิน
มายังกินเลย ตามสบายเฮ็ดให้กินแล้ว
มันไม่หวง ไม่หวง ไม่อยากกินตัว
อืม
ใช่ไหมพอทำแล้วก็กิน
ใช่ทำแล้วก็กิน หยุดไม่ได้
จุดอะไรไม่ได้ใส่ข้าวด้วยใส่ข้าวด้วย
เอาน้ำก่อน
กินน้ำ
เออเวลามันหนักขนาดนี้
แก้วอยู่ไหน เห็นไหม
เห็นแก้ว
นี่ไงตรงนั้นอ่ะไฟฟ้า
แก้ว
มาแม่ให้มา
หมดมือ
ตักเดดละลายเลย
กินเสร็จวางไว้ข้างล่าง
เสร็จก็เอาวางไว้ข้างหน้าอันนี้มันหยุดจ้ะ
มันไม่หก
เออ
มันหยุดจ้ะแล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดเผลอวางปุ๊บหก
ขึ้น
ใจมันบอก
ใจไก่ นั่นน่ะอกไก่
โอ้
อืมเปื่อยๆยุ่ยๆเลย
แม่ต้มเปื่อยๆ
ไก่บ้าน
บ่เหนียว
ถ้ามันบ่เฒ่ามันก็บ่เหนียว
นุ่มดี
คนขายบอกว่าไก่สาว ไก่แม่สาว
หออือ <laughs> นุ่มบ่มีหยาบ
อืมเดี๋ยวพักอีกอ่ะเพิ่มบ่
เอาครับ ขอบคุณครับ
ผักไปหมดแล้วซะแล้ว
เอามาซำนี่ล่ะเอามาหลายมันกินบ่เบิด
พักบ่
กับตำถั่ว
เพิ่มลืมไปว่ามีตำบักถั่ว
คุยบ่
อืม เอาบ่
เอาครับ
ชมกอก
ครับ
อย่าไปเดิน
ที่เรากินกับตำบักถั่ว
อิหยังก่อ
ที่เรากินกับตำบักถั่ว
อยู่ไสกี่รอ
เอ้ยบ่แม่น
<laughs>
ดักแด้ ว่าพี่ตลอด
นึกว่าผีเสื้อกลัว
กลัวมันทำไมมันไม่กัด
นึกว่าเป็นผีเสื้อยาพิษมียาพิษ
หนังไก่ เป็นพวงเลย
เปื่อยยุ่ยๆมันคือมีสองสามน่อง
ไก่สองตัว
เหรอรู้ตัวเดียว
มีสี่ขา
เราก็รู้ว่าตัวเดียว
ไก่มีสี่ขา
แม่เอามาแค่น่องเหรอตัวมันไม่ได้เอามาเหรอ อีกตัวหนึ่งอ่ะ
ก็แบ่งไง นึ่งไม่หมด
แม่ก็เลย แบ่งอันนึงเอาไว้ที่บ้านเหรอ
เอาไปจะต้ม ไปจะต้มสดน้ำ แบบขามอ่อน
น่องที่สองจัดไป
แซ่บอยู่อีหล่ะ
แบบ
<laughs> แซ่บนอนบ่
น่องที่สอง
<laughs> จัดไป
หิว
หิวหิวหลามันยังแซ่บ
ขันยามแรงหิวกว่านี้ พระเจ้าถอนขนออกบ่เบิดบ่แม่
ทำไม
ขนบัวขนอ่อน
อืมกินได้ปะ
ได้
ต้องถามเหมือนกันเลย
แนวใดแปลกๆแน่บ่
อืมอืม อร่อยมาก
พ่อบังดูอะไร
<laughs> ใบไม้ตกใส่หัว
มาคือ
ไม่รู้สึกยังแปลกๆหรอค่ะ
แม่นสึกแปลกๆตกมาปึ๊บโลด คือหัวพอดี
พูดกับใคร
<laughs>
เอาพ่อก็พูดภาษาบ้านพ่อเลย
อืม
ภาษาเลย
อืมอืมดีว่ะเหรอ
มันฟังบ่รู้เรื่อง
โฟกัส <laughs> หยุดนิ่งเลยโฟกัส หยุดนิ่งเลย
ไอ้บ่อตับเนี่ย
มันก็ฟังไม่รู้หรอกแม่
เฟรมอ่ะ
เอาครับ
มีพริกใส่ค่ะ
เดี๋ยวก็กินตรงที่มันไม่มีพริก
เอาพริกออกละมากินตรงนี้
สตันไปหนึ่งวิเหรอ
สิ
<laughs>
สองวิ
พ่อพูด
ตัน 20วิ
อะไรภาษางงเลย
อืม
พ่อพูดภาษาต่างๆมันก็งง
ตัน 20 วิ
อืม
ว่าพ่อพูดภาษาอะไรเยอะจัง
อืม
ฟังรู้เรื่องไหมอ่ะ
ฟังไม่รู้เรื่องพ่ออ่ะ
เว้าภาษาเลย
อ่ะอยู่กับย่าทำไมฟังรู้เรื่องทำไมอยู่กับพ่อฟังไม่รู้เรื่องเอ้าจับเนี่ย
อ่ะแล้วแม่ ก็แม่พูดไม่ค่อยเยอะเดี๋ยวพ่อพูดเยอะมาก
อืม
แม่จับเฮีย
อืม
จับเฮียเลย
เฮียแล้วก็หายพร้อม เออสร้างมัน
นี่ ไม่ได้เสียวตีนมัน
ตีน
เอ้ยเปื่อย
ตีนเปื่อยๆ
ไม่เห็น
แม่น
เปื่อยหายมันอยู่ข้างใต้ นี่ ว่ามันนี่เด้อ
เอามา
ใกล้อิ่มแล้วนะ
อืมอืมเดี๋ยว
น้องมันอ่ะ
แม่ใกล้อิ่มแล้วนะ
เดี๋ยว
จ้ะ แม่ก็อิ่มละอิ่มละ
ใช่อิ่มทุกคน
<laughs>
โอเคไม่
กินดีๆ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 
ขอโทษนะ ครับ
โคตรฟังเสียงแล้ว
ไม่ต้องรีบ <laughs> คันว่าหิวน่ะไล่ใส่ไล่ใส่เด้
ไม่ต้องรีบไม่ต้อง
ค่อยกินค่อยกินแล้วมันสิสำลัก
หนังมันยาวหนังมันยาว น้ำจีออกมามันเสียเนี่ย
เอางี้ให้พ่อ
อืม
โอ้โหนั่งใหญ่ๆเลยของพ่อ
นี่เลย
น่องอวบ
ของแซ่บเลย
อวบๆใหญ่ๆอีกแล้วพูดไม่รู้เรื่อง
ของแซ่บเลย
พี่ยังฟังรู้เรื่องเลย
แต่ก็ฟังภาษาพ่อไม่รู้เรื่องแต่ฟังภาษาแม่รู้เรื่อง
เราไปศึกษาดิศึกษา ว่ามันแปลว่าอะไร
ผ่าท้องพ่อเลยแหละ
พาไปทำอะไร ศึกษาไง
ศึกษาในท้องพ่อแล้วก็ขุดตัวเองให้ลงไปในท้อง
อิ่มแล้วเหรอ
ฮะ
อิ่มแล้วเหรอ
ยังอีกแล้ว
เพราะว่าขอกินน้ำหน่อยเอาน้ำมาเรื่อย
ขอกินก่อนเลย
ดีแห่นบ่
อืม อืมคำหนึ่ง
อิ่มแล้วเหรอ
เพิ่มยัง คิดว่าน้ำแกะนี่เอ้าน้ำเบิร์ดเลยบ่
ไปให้แม่
แล่เออแล่ว่าซั่น
ผมครับ
แล้วก็ต้องกินดักแด้อีกทีนึง
อืม
อร่อยเกินไป
โอ้ยแซ่บ เอ้ย ยังแต่อันตีน ไผสิแหน
ที่สุดท้าย
เดี๋ยวแม่สิแหน
เป็นแผนนี่อยู่ <laughs>
แซ่บค่ะอิ่มแล้วค่ะ
จะอ้วกเท้าเหมือน
ขอให้ชู่หน่อย ทิชชู่ทิชชู่
ไหน
ทิชชู่
อีกแล้วบอ อะไรไปแล้วพ่อนะ
จักกิโลเอ้ยบ่แม่น นักแด้
ดักกิโลว่าซั่น
อยากกินเหรอ
เอามาเนี่ยกินแล้ววะ
ซื้อมาแต่ตลาดลาวค่ะทั้งเบิดเลยทั้งบักถั่วอันนี้
ต้องขออันนึงนะ
บดเจียง
อาทิตย์หนึ่งเขาสิมาขายเที่ยหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็จั่งได้กินบ้านนอกเรา
ให้มึงนะแม่
เมนูบ้านเรา
ตอนเที่ยวอยู่แม่
จ้ะรีบเคี้ยวแล้วจะไปแล้วสวัสดีค่ะ
อะไรกันบ้าง
อืม
เอาชิ้นสุดท้าย
สุดท้าย
เอาทิชชู่เตรียมมา
ขอบคุณครับ
จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนำแน่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ
สวัส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดี
ครับ